นั่นนี่เฮ็ดดี
สวัสดีครับผม <coughs> วันนี้กลับมาพบกับบักเสี่ยวมี่นะครับ วันนี้โอ้พาเขา พี่น้องเอ้ยเพียบ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวแนะนำทีละอย่างครับผม เสียงมันห่างจากโน้ตบุ๊กเนาะเพราะว่าโทรศัพท์เอาไปซ่อมนะครับ อันดับแรกเลยน้ำพริกแมงดาเฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบ <laughs> เปิดน้ำพริกแมงดาพี่น้องเอ้ยน้ำพริกแมงดาครับ เอา ลอง ส่วนเดียวพอพี่น้องเอ้ย ส่วนเดียวพอนะครับ แต่วางไว้ ต่อไปนะครับผม ต่อไปไข่ต้มนะครับผมเฮ้ยชึบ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  โอ้โห โอ้เปิดกับหัวเราเนาะ ขออนุญาตด้วยครับเดี๋ยวปอกไข่ก่อน กว่าสิกินได้เนาะต้องมีพิธีรีตองโอ้แต่พี่น้องเอ้ย เอาไข่ต้ม กล้องมันอาจจะไม่ HD นะครับเพราะว่ามันเป็นกล้องจากโน้ตบุ๊กเนาะ เพราะว่าโทรศัพท์เอาไปซ่อมอยู่เนาะ นี่ไข่ต้มนะครับ ข้าวไข่ต้ม
ปลา
ครับต่อไป ซิมน้ำพริกแมงดานะครับผมนี่มันอยู่ในถ้วย แนมเห็นบ่พี่น้อง ซิมน้ำพริกแมงดาด้วยเนี่ย เปิดกับหัวรอเนาะโอ้เป็นไง
บ่เผ็ดปานหยังบ่
เป่ากันนะครับผม
อืม
มันมีความเปรี้ยว
เปรี้ยวห้อง
<coughs> มีความเปรี้ยว ปล
ปลานิล
านิลครับผม ต่อไปสิขายออนไลน์เด้อพี่น้องเด้อ จะขายออนไลน์นะครับ
ปลาหมึกปลาหมึก
มัน ซอยสื่อน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า ดิวไว้เยอะนะครับ ตอนนี้มาแล้วครับ โชว์เลยครับผมอันดับแรก ปลาทู แพ็คซีลนะครับ ราคายังไม่ได้บอกไปเด้อพี่น้องแต่คำนี้ ปลาหมึกแห้ง <coughs> จากอำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นี่ปลาหมึกอันนี้อีก ที่ด้วยโอ้ แต่คำนี้ปลา โอ้อันนี้เพิ่งซื้อไว้ในถุงเนาะเนี่ย เรื่องนี้ค่อยว่ากันอีกที ติดตามอีกเพจหนึ่งนะครับมีอีกเพจหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยแชร์คลิปลงเนาะ แต่ตอนนี้ขออนุญาตกินข้าวก่อนโอ้มันแซ่บ ไข่ต้ม บีเครื่องนะครับ ไข่ต้มบีเครื่องพี่น้อง ตามด้วย น้ำพริกแมงดา
น้ำพริกแมงดา
จริงๆคนเรากินแค่ กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะครับกินแค่ พอ ให้ท้องมัน อิ่ม แซ่บด้วยเหรอ ต่อไปเป็นปลาหมึกแห้งนะครับ <coughs> เป็นตาลำบากคนมีแขวเนาะ
เอ้ยแก้วไปจะได้เบิดแล้ว เพื่อทอดมันยังนะ
แซ่บครับผม น้ำพริกแมงดาเนาะ จริงๆผมตั้งใจไว้ว่าช่องนี้ไม่ใช่ช่องกินนะครับ เป็นช่องสารคดีช่องคอนเทนต์แต่ว่า ช่วงนี้ก็ต้องไปตาม เนื้อตามน้ำเนาะ <laughs> แซ่บ ตามด้วยน้ำพริกแมงดา ลองปลาทูนี่ครับ ปลาทูนี่พี่น้องเลย ลองมึง มีไข่ด้วย ไข่ปลาทูครับผม <coughs> ไข่ปลาทูพี่น้องลองมึง มัน มันดีครับผมมัน ต่อไปนะครับผมจะมีแบบนี้ขายนะครับ ติดตามเลยพี่น้อง ว่าผมจะขายแบบรูปแบบไหนราคาเท่าไหร่นะครับ
<laughs> มีคนเบิ่งนะบอลา
มันๆครับผมแต่กินได้ไม่เยอะเนาะเพราะว่าเป็นผู้ชายตัวเล็กๆบ้าขันกินเบิร์ดนี่กัน ชูชกทันแล้ว
ต้องการอาหารแบบนี้ต้องมา บ้านทนายนี่นะ
ครับผม <coughs> อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากบ้านผมนะครับ
อะไร ปลาช่อน
กินแบบ
ปลาช่อนแม่ลาแม่ก็ปลาช่อนดังอยู่แต่ก็
มันมีความมันนะครับเดี๋ยว ถ้าต่อไปใส่ไม้เนาะ แล้วก็หาสถานที่ background กินดีๆกว่านี้ <coughs> มันคงจะแบบ อลังการเหมือนบ่าวเท้าเหมือนพี่จ่าเนาะ วางไปปะเนี่ย มันแซ่บครับผม
อร่อย
แซ่บอร่อยนั่นแหละ แต่ปลาหมึกอย่างนี้ผมแตะได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าแค่ไม่มีนะครับมันหยำยาก แต่ก็อีกสักตัวนึงเนาะ หาเงินใส่ฟันข้างหน้านะครับประมาณ 15,000 จริงๆเนี่ยคนเรากินข้าวแค่จานเดียวก็อิ่มนะครับ
มีกาแฟมีอะไรลง
ก็เดี๋ยวถ่ายทำ เป็นคอนเทนต์ เรื่องของกฎหมายเนาะ ให้ดูนะครับอีกหนึ่งเพจ เพจที่ผมปั้นนะครับ ปลา อร่อยมากมาย
เออ
อร่อยไหม
อร่อยมากมายครับผม แล้วก็
ปลาหมึกปลาทูมันมันต้องไม่เค็มมาก
ครับ
กำลังดีอยู่รุ่นเนี่ย
พอดีครับ11 นาทีโอ้โห ยังไม่เดา <coughs> ยังไม่ดังเท่าบ่าวเท้าเท่าพี่จ่า เท่าครูจุ๋ย <coughs> เท่าเบาแดกเบาแซบนัวเบาอะไรแหลกคนนะครับก็ ทำไปเรื่อยครับผม แต่ผม confirm นะว่าแซบรอติดตามนะครับว่า ผมจะไปขายที่ไหน รับรองเด็ด เด็ดสลัดตีเลยนะครับ กินไม่เก่งนะครับ กินไม่เก่งเหมือน พี่บ่าวเท้าเหมือนพี่จ่าเหมือนครูจุ๋ย ก็กิน ไปคุยไปนะครับ แต่ก็ยังไงก็ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า คู่คนอดอยากมีมากหนักหนาสงสารบรรดาเด็กตาดำๆอันนี้คือ ครูที่โรงเรียนตชดสอนมานะครับ เนี่ยครับผม ปัจจัย4มีที่พักมีที่อยู่อาศัยมีอาหารมียารักษาโรค มีเครื่องนุ่งห่มก็พอแล้วนะครับ ส่วนปัจจัยที่5ก็คือเงินครับ <laughs> ไม่มีเงินก็ไปไหนไม่ได้ครับทุกวันนี้ เด็ดเด็ดเด็ดน้ำพริกแมงดาก็เด็ด นี่ขอกินเล่นเนาะ แซ่บ ปลาทูก็เด็ด
กินอยู่ง่ายๆกับอาหารแบบไทยบ้าน
ใช่ครับ
วิถีไทยบ้าน
อ๋อ หลายคนจะเห็นว่าเมื่อกี้อะไรแวบๆนะครับแมลงวันนะครับมาตอมหน้ากล้อง ไม่รู้เสียงใช้ได้หรือเปล่าเนาะ นี่คือเลียวเลยนะครับเลียวเลยบรรยากาศแบบสดๆ โอเคผม สมัยปู่ย่าตายายอย่างนี้เนาะ <coughs> กินอิ่มก็ต้อง ก็จะล้างมือในถ้วยอย่างนี้นะครับผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ ถือเป็นการให้เกียรติคนดู แล้วก็ เป็นมารยาทนะครับ ครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไม่จะเป็นคลิปกินคลิปเที่ยวหรือว่าคลิปคอนเทนต์ที่ผมถ่ายทำ ลงช่องนะครับผมตอนนี้ก็แฟนเพจ 1,000 ผู้ติดตาม1,000 กว่าแล้วแล้วก็ YouTube อีก520ก็จะพยายาม สรรสร้างผลงานเรื่อยๆนะครับ ผมคิดคอนเทนต์ได้หลายอย่างนะครับ เขียนไว้แล้ว แต่ยังไม่มีทุนถ่ายทำนะครับก็ อยู่กันไปแบบ วิถีพอเพียงไปก่อนเอางาน ที่มันสร้างเงินได้ก่อนครับ แล้วค่อย งานความฝันค่อยตามมาทีหลัง ขอบคุณที่ติดตามกันตลอดไปนะครับผมสวัสดีครับ